ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับ สำหรับมื้อนี้ครับ แอดมินมีข่าวแนวทางการเสี่ยงโชคครับ คุณแม่พอจำเนาะ คุณแม่นนท์ คุณแม่นี่ก็บ่ธรรมดาครับ ถืกซุงวดครับ งวดละ 20,000 30,000 ที่แอดมินไปทำข่าวก็มีแต่ไปทำพอจำเนาะ คุณแม่หาจั่งใดก็มีแต่ว่าถืก ถืกบ่หลายครับ เทื่อละหมื่น 20,000 เพิ่นว่า เพิ่นได้เลขมาแต่ไส เพิ่นว่าเพิ่นมีสูตรครับ สูตรเลขของลูกเพิ่นล่ะครับ เพิ่นว่าปีหนึ่งนี่เข้าตลอดครับ สูตรตัวนี้ครับ ปีหนึ่งสิผิดอยู่สองงวดครับ บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ แต่เพิ่นบ่เปิดเผย เพิ่นเฮ็ดไว้ของเพิ่นล่ะครับเนาะ ของส่วนตัวของคุณแม่เพิ่นนั่นละ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเลยเอามาให้เบิ่ง ให้แอดมินเบิ่ง ก็ไปเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าเลขเพิ่นมีมาแต่ไส ได้สูตรมาแต่ไส เพิ่นว่าคันอยากถืกซื้อโลด เพิ่นว่าปีหนึ่งผิดอยู่สองเทื่อครับ ผิดอยู่สองงวดเท่านั้นเด้อครับเด้อ เอาเข้ามารับชมรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ไปรับชมรับฟังนำกัน มักโพดคักโพดแน่แท้ ปีหนึ่งผิดอยู่สองเทื่อครับ เอาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ไปรับชมรับฟังแม่นนท์นำกันนะครับเด้อ <laughs> คุณแม่นี่บ่ธรรมดาเด้อ มั่งถืกงวดละ 20,000 30,000 สามงวดสี่งวดแล้วเด้อเนี่ย เออ เออ
ตัวน้อยมาเปลี่ยนให้เป็นบอกเลขซะ
<laughs>
เท่าเฮ็ดหน้าปัง เท่าอย่างนั้นมาเฮ็ดมาบอกเลข เท่ามาบอกเลขเอาไว้
เอากับบุญหลายเด้อ ว่าซั่นเราบ่ได้สร้างอันนี้เด้อ
ตัวน้อยนี่แล้ว ตัวน้อย ตัวนี้แล้ว
สูตรเพิ่น
สูตร
เออ เขาเฮ็ดอีหยังเขา
นี่นะ
โอ้
จังไดคือว่า
อืม
บนหัวบนล่างหัวล่าง
หลายตัวว่ะ
เขาอีหยังเขาเฮ็ดจังไดก็เขา
เป็นสูตรคำนวณเพิ่นครับ
เออคำนวณเขา
เขาคำนวณ
อืม
คำนวณ
เรียกคือมันวงกลมไป
โอ้เน้นติ
เน้นๆค่ะท่านผู้ชม
แม่นเบิดนี่มันมาเขาเรียกกับเรียกกูจังได๋นี่
ไหน
เนี่ยมาเอาเรียกข่อยจังได๋
67
เออแล้วเขาก็เฮ็ดของเขา
เออ
<laughs>
ขอให้เข้าทุกสูตรเลยค่ะแม่เพิ่นก็สิให้เลขที่มันถูกเนาะ
โอ้ฮ้อย ฟังไว้เด้อครับฟังไว้เด้อเข้ากับเลขปู่เด้อน่ะ
นี่ค่ะแม่นนท์
มันบ่ผิดจังหวัดมันเฮ็ด
อื
อืมค่ะ
จัก
ม
14 งวดแล้ว
งวดแล้วก็ 14บ่
เนี่ย
14
14งวดแล้วเดิเนี่ย
บ่ผิดจักเที่ย
คำนวณน่ะ
ลูกสาวมันคำนวณดอก
14งวดค่ะท่านผู้ชม
อืม
อยู่ในนี้ละติ
เมื่ออยู่ในนี่ล่ะ
นี่หั่นล่ะ
ข้างบนข้าง
เบิ่งนะ
ซุมวงกลมน่ะเบิ่งเอา
ล่าง
เน้นๆจักหน่อย
มันวงไว้
เขาเน้นซื่อๆดอกจักสิออกตัวใดอยู่ในนี่ล่ะ นึกว่าสิไปทดลองเบิ่งอยู่มื้อนี้
อืม
อืม แม่น
หาว่าซื้อลอตเตอรี่อยู่
เห็นว่าแม่นนเขาทุกงวดแล้วแม่
เพิ่นมี
ค่ายช็อตเด็ดออกมาแล้วบาดนี้
เพิ่นมั่งมั่งติ
ค่ายออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเริ่มจะปล่อยออกมาแล้วช็อตเด็ดออกมาแล้วค่ะ
ถูกซุงวด ผู้ใดบ่ถูก แม่นนถูก
อ
ตลอด 3 งวด4งวดซ้อนที่เห็นอยู่นี่งวดละหมื่น
ื ม
โอ้ย
20,000
อืม
อืม
บ่ได้หลายปานนั้น
เพิ่นเว้ามาซื่อดอกอัน
บ่ซื้อหลายแล้วบ่ซื้อหลาย
เพิ่นอาจสิถูก50,000 60,000เพิ่นย้านคนมาปล้น่
บ ปานนั้นจักเที่ยบ่กล้าซื้อหลายเด้ซื้อแต่พอได้ฟังซื่อ
เพิ่นก็เลยบอกเอานิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เลขของแม่นนนะครับเด้อ
พันสองพันนี่ล่ะมันซื้อ
อืม
เลขคำนวณเลขสูตร
หมดน่ะ
เลขสูตรเด็ด
เด็ดเพิ่น มาแต่ไสบ่รู้ล่ะ
มาแต่ไสไม่ต้อง
มาแต่ไสก็
เออ
ถาม
บ่รู้
เออแต่ใครอยากถูกก็ซื้อรถติ
อืมไม่ต้อง
จักสิ <laughs> ทางเสียงก็บ่
<laughs> เอ้า
เออ
สถิติถูกมาตลอดก็ต้องถูกแม่
แน่นอน
14งวดเนาะแม่นนว่า
แม่
14งวดแล้วแม่
อา
บ่พลาดเนี่ย
นนผ่านนะ
14งวดซ้อนค่ะท่านผู้
บ่พลาดจักเที่ย
อืม
ตั้งแต่กลางเดือนกลางปีมาน่ะแม่นเฮ็ด
ชม
นั่น
มันผ่าน
ปีหนึงสิบ่ผิดบ่สองเที่ย
อืม
นั่นซั่นแหล้ว
มาแล้วค่ะนี่ ฉบับเต็มอีกแล้ว
หูผึ่งเลยเด้นี่คันว่าปีหนึ่งบ่ผิดพอสองเที่
หูผึ่งเลย
มีบ่มีตกคือมากบ่
ยนี่ อืม
อืม
มักก็สิมักนำปู่นี่แหล้วเพิ่นสิบับๆอยู่ว่าหั้น
มันก็สิมักนำปู่เพิ่นซี้ให้แต่แอดมินสังเกตเห็นมันจะตรงกันอยู่นี่
น่ะ
อืม
บ่รู้จักเรียน
ขอให้มาขอให้โดน
นั่น
พ่อจ้ำก็ขอพรแล้วเนาะ
อายุ กับอันเพิ่นที่เพิ่นเว้าว่าหั้น
อืม เพิ่นค้างช็อตเด็ดไว้แม่นนต่อพอดีมาแล้วค่ะเพิ่นรีบมาปู่จะมา
เพิ่นค้างเพิ่นฟ้าวหนีน่ะเห็นบ่ล่ะ
ก็บ่ได้เบิ่งนำเรานี่
อา
ได้แล้วนี่
เที่ยนี่
เราบ่เบิ่ง
แ
อืม
นำน่ะเราบ่เอาเลขผู้ใดดอก
ม่นน
อายุกับพ.ศ.เกิดน่ะนั่น นั่นเห็นบ่ นี่ นี่
อืม รถ
เห็น
ทะเบียนรถเมื่อกี้
แต่เราฟื้อออกมาให้เบิ่งคนเบิ่งว่าบ้าน
น้อย
<laughs>
ให้แอดน้อยเบิ่งนั่น
เออครับผม
บักศักดิ์สิทธิ์มันฝันมันว่าฝันว่าเกี่ยวกับอาซั่นก็เลยว่า
อ
ผู้ใดผู้ใดืผู้ใดผู้ใดก็
ม
ไอ้บักศักดิ์สิทธิ์มันคนมาหนุนเมือง มันก็มีบนมีล่างมีบนแล้วก็มีนี่สามตัว
ผู้ใดชอบก็ตาม
อันนี้ก็76
อ้าว
76 4,000 76 มา
อีหลีดิ อ้าวคุณแอนิเมชันเมสติ๊กคุณลูกชายค่ะปล่อยคลิปอีกแล้ว
ครับผม สังเกตว่าครับ ป้ายทะเบียนของพ่อจ้ำเนาะ
แม่อยู่หันในทางอยู่หลังตู้เย็น
7612ครับ ป้ายทะเบียนตรงกันนะครับเด้อรถเฮียนพ่อจ้ำครับ อ่า ป้ายทะเบียน76คือกันมอไซค์คือกัน
โอ้ยได้สามพัน โทรศัพท์ไผ
คุณยังกับไม่ผู้ได้รับได้พ่อ มีเวลารับ
มอไซค์กะอยู่เฮียนพ่อจำกับตัวเดียวกันครับ ถ่ายได้บ่ล่ะแม่
ฮะ
ถ่ายได้บ่ล่ะเนี่ย
จะเป็นหยัง
จักแล้ว ทะเบียนมอไซค์ก็อยู่ 76คือกันครับ76คือกันเนาะ
มีเลขลูกสิขี่ทำงาน พุ่นขั้นนั้นก็76
ทะเบียน เฮ้ย มอไซค์2คัน3คันก็76หมด แปลกอัศจรรย์นะครับ
แต่ว่าเลขอัน
พ่อใส่กัน
76คือกันนะมอไซค์อยู่บ้านพ่อจำนี่ล่ะ 2 คัน 3คัน
ว่างวดเดือนนั่นมันออก3003นี่นี่
เนาะ03น่ะ03กับ70น่ะ อยู่นี่ในนี่หมดตันนี่ ครับเตะตานะครับเตะตาแอดมินเนาะครับเนาะ76ครับ
สวยเนาะ
76ครับ เลขรถเก๋ง ก็76ครับ
เที่ยงเที่ยง
7621
อันถุงปุ๋ยน่ะอยู่ทางท้ายรถเอาลงมานี่
ครับผม ที่เนี่ยก็ หมายเลขทะเบียนรถอยู่เฮียนพ่อจำที่เนี่ยก็76ครับตรงกันเป๊ะเลยครับเนาะ76 7667ครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง ครับผม
ฝันมาจากไหนกว่า
มันลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้อง
จ้า
งวดนี้ลูกพี่ลูกน้องเลย
ลูกพี่ลูกน้องหมายถึงตัวเลขมัน
ลูกพี่ลูกน้องแบบ
คือว่า
ติดกัน
ใดเด่น
ไอ้น้องกันนะ
บ่จ้า
อ๋อเลขไอ้
มัน
ไอ้น้องกัน
น้องเป็นเลขไอ้น้อง
มัน 76ไอ้น้อง
พุ่นขั้นพุ่นกับ76เด้อพุ่นน่ะ
นั่น
อืม
เห็นว่าเขามาต่ำ หน้าส่งเนาะเสาเครื่องขาดหมด แต่ว่าตัวนั้นก็บ่ไก่ดอกมันไป ล่างกับศูนย์เนาะ
อืม
แต่ว่าของพ่อที่มันโอ้ยว่า
อันนี้แน่นอนแน่นอน
งวดผ่านมาแม่นบ่
826 งวดผ่านมา 826ทะเบียน
26 นี่แม่นแน่นอน
อืม
รถพ่อเพิ่นค่ะ
628
อืม
ออกทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
26 628ออกตัว
แต่ว่า อันนี้
เมื่อคืนนี่บ่ฟัน
ตัวหนาได้
บ่เมื่อคืนนี่บ่พ่อฟันเกี่ยวกับรถคันนี้ คันนี้ค่ะท่านผู้ชม
เอ้าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้เลยบ่
บ่ฝันบ่เกี่ยวขั้นนี่ดอก
ฝัน บ่เกี่ยวคันนี้แต่ว่าฝันเห็นตัวเลข
อ๋อ
ฝันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ
เออ
เราฝันเลขเป็นเลขพี่เลขน้องมาสั่น
คือว่าเลขงวดนี้เด้อสิบ่ห่างกันไกลดอก
โอ้เอาน้ำโมหรอกเว้ย
ค่ะ
หน้าหลังก็ลูกพี่ลูกน้อง
ผมเอาซะ
อืม
อีก
อืม
ทำงานตัวนี้ก่อน
พอคิดว่า
ลูกพี่ลูกน้องกัน
ที่แน่ก็คู่นานนะเจ้
คู่หน้าเด้อ
คูนาเด้อว่าซั่น
คู่นาค่ะท่านผู้ชม
พ่อเพิ่นน่ะสี่ไปทางโน้นค่ะ
งวดมันออกแล้วเนาะลูกสาวได้ปุ๊บพาพ่อไปเลี้ยงบ้านดุง
ค่ะ
จ้า
คาเฟ่กินบ่ได้แล้วแขวแห้ง250เนาะ
โอ้ คือมาบอกว่าเอาข้าวต้มมาด่วนนะตัว
ค่ะ
<laughs>
อืม
อืม
อ๋อให้ต่องวดมาเลยเตะทะเบียนรถเพิ่น
ต้องมา
826เนาะงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักคู่นั่นค่ะท่านผู้ชม
ครับคู่หนาครับ
คู่หนาเนาะค่ะเนาะ
ผู้หนาคน
เป็น
คู่นานะคะ
เด็ก
ลูกพี่ลูกน้องบอก
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
อืม
เพื่อนน้องจากกัน
โอ้เขาเอิ้นว่าลูกเอิ้นเรียกลูกพี่ลูกน้องที่พ่อ
น้อง มันเรียกกันเด้พี่น้อง
จ้า
อืม
เอา
เป็นยังอีกล่ะ
คือกันบ่
คือกันรถคันนั้นก็คือกันเด้มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็
หมดเฮียนครับ
76
ห้วย
มันเฮียนเลย
หมดเฮียนครับ
ปาดที่โต
เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สองคันน่ะก็แม่นครับ
ใส่ละคนยังสัมพันธ์หมู เนาะ มันก็บ่แปลกเลยเป็นอย่างที่มันบางเทื่อมันอัจฉริยะมันเอียงกับมัน
บรรจบกัน
หมุมามันบรรจบกัน
มันครบรอบครบวาระ
ของมัน
อืม
มันเป็นจังหวะเป็นจังหวะ
เป็น
เป็นไปได้เด้อ
จ้า
เนาะอาจเป็นไปได้
อืมครับผมเลขเฮียน
เลขว่าปะทะกัน
เลขมาใส่น้ำกัน
ที่เนี่ยทะเบียนอยู่โตเดียวกัน
เอ้าอันนี้ก็มีแต่เลข6นี่ นี่เลข6นี่เนาะ
หกเด่นหก
เออ เลขปะทะเลขสูตรคำนวณ
เลขปะทะเลขปะทะ
เกี่ยวกันว่าหันเนาะเกี่ยวกันว่าหันปุ๊บพ่อไปโอนรถปิกอัพพ่อเลย
ค่ะ
โอนจากกรุงเทพมาปุ๊บมาได้527
527
บัดนี้พ่อมาซื้อ2772ตัวนี้บ่ได้หัวซ่า
เลยทีมตัวนี้ซ้ำเลยทีม826มาพอ
อัน527มันขึ้นย่างละตัวเลย